และตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดค่ะก็หลั่งไหลกันเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นเดียวกับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดได้นะคะจากคุณวรพัฒน์พัทยากุลรายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะคุณวรพัฒน์คะเชิญค่ะ
บรรยากาศการสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเที่ยงวันนี้นะครับแม้ว่าอากาศจะเย็นแต่แดดค่อนข้างแรงเหล่านี้แน่นอนนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจเดินทางที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงและเดินทางมาที่แห่งนี้จะเห็นได้จากบรรยากาศด้านหลังนะครับคือการเวียนดอกบัวของเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทั้งในกรุงเทพมหานครเองแล้วก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับมีความตั้งใจเดียวกันคือมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงและที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนอกจากจะมีประชาชนทั่วไปแล้วก็ยังมีพระสงฆ์และสามเณรเดินทางมาที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในครั้งนี้ด้วยนะครับก็คือเพื่อมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับโดยทีมข่าว NBT ของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรจำนวน 84 รูปจากวัดหนองขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเดินทางมาสักการะในครั้งนี้โดยพระครูจารุปริยัติการรองเจ้าคณะอำเภอม่วง 30 เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่นเป็นผู้นำคณะสงฆ์มาร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วท่านบอกว่านำสามเณรมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับจึงได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสามารถเดินทางมากราบในครั้งนี้ได้พร้อมกับขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและภูมิภาคหากท่านมีโอกาสให้ท่านเดินทางมาเนื่องจากเป็นโอกาสที่หาได้ยากเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นภายในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในส่วนภูมิภาคถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มากราบเพราะว่าถือว่าโอกาสที่เราจะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเขี้ยวแก้ว ที่มีความสำคัญแบบนี้ ซึ่งโอกาสก็จะหาได้ยากยังไงในฐานะที่ เราเป็นชาวพุทธก็อยากจะให้มากราบเพื่อความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ด้วย
นอกจากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจะเดินทางมาจากอุบลราชธานีแล้วก็มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับยังร่วมในการเจริญพระพุทธมนต์ด้วยเนื่องจากภายในงานจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและก็เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ นอกจากการเจริญพระพุทธมนต์แล้วจะมีพิธีจิตตภาวนาเจริญจิตตภาวนาครับในทุกวันพระก็จะมีพิธีแสดงธรรมเทศนาหนึ่งการในภาคเช้า